เอาก็ขอสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็ผมอยู่ในเกม Green Hell นะครับ ก็คือ ผมได้รับเป็นบทเป็นเจคนะครับนามสกุลอะไรไม่รู้ครับ เป็นนักมนุษยวิทยานะครับที่เดินทางมากับภรรยามีอานะครับ เพื่อศึกษาชนเผ่าในป่าอเมซอนนะครับมีอาเข้าไปยังหมู่บ้านชนเผ่าเพื่อสร้างความสัมพันธ์ส่วนเจคครับอยู่ในแคมป์เพื่อสนับสนุนมีอาครับ ในโหมดสอนนะครับก็จะมีพวกการตั้งแคมป์การก่อไฟการหาน้ำสะอาด
Jake, I know this might sound stupid under the circumstances,
การหาน้ำสะอาดไม่มีเนาะ การสร้างอุปกรณ์พื้นฐานการปฐมพยาบาลอะไรเงี้ยครับ
but
แล้วก็
I am glad we came back.
เกิดเรื่องไม่คาดคิดนะครับกับมีอาคือการติดต่อของมีอากับเราขาดหาย ซึ่งเราจะต้องไปเอาชีวิตรอดในป่าอย่างเต็มรูปแบบนะครับ เพื่อตามหามีอาไปด้วยนะ
Still,
เกมมันได้ชื่อว่า Green Hell นะครับนรก
we can't forget what we came here for in the first place.
สีเขียวนั่นเอง ก็คือ ละลาย ตัวอย่างครับผมจะมีงูพิษแมงป่องจระเข้เสือจากัวอะไรเงี้ยแต่จระเข้มันขี้กากมากเลยโดนธนูทีเดียวตายนะ ก็จะมีสุขภาพจิตด้วยนะ คือถ้าเราอดอาหารอดนอนหรือไม่ก็ไปกินอะไรที่มันไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่นะ แล้วก็มีโรคภัยพยาธิน้ำอะไรเป็นพยาธิในน้ำอะไรเงี้ยแผลติดเชื้อป่วยจากแมลงกัด ผื่นขึ้นเชื้อราจากการลุยป่าครับทรัพยากรจำกัดนะ ก็คือต้องกรองน้ำต้องกินอาหารหลากหลาย ไม่งั้นจะขาดสารอาหารนะครับ ก็คือจะมีพวกคาร์โบไฮเดรตไขมันโปรตีนอะไรเงี้ย อ่ะ ก็จะมีประมาณนี้เนี่ยนะครับผมก็ไม่ได้มีอะไรมากมายครับผมมากับเพื่อนอีกคนนะครับคือนายกฤษณพงศ์ครับเราจะเป็นยังไงรอดหรือเปล่าหรือจะตายก็ไปรับชมกันได้นะครับผมใน Green Hell ของซีรีส์นี้ครับเป็นซีรีส์ Green Hell เนื้อเรื่องปกตินะมีแค่นี้แหละครับ
ใส่เสื้อสีอะไร
ด้วยความโง่ของปักเจกนะคือมันวิ่งมาจะไปช่วยมีอาแต่มันไม่หยิบมีดพามาด้วยก็คือก็มาตัวเปล่าแล้วก็มาตกน้ำตรงนี้
สีเหลืองหมด
เออมาดิ
ก็ขอสวัสดีเหล่าสะบัดโบนทุกคนด้วยนะครับก็คือวันนี้เราก็อยู่ในเกม
อะไรวะทำไมมันปิงอย่างนี้อ่ะ
Green Hell นะครับอยู่กับไอ้ฟุกฟิก
สีเหลือง
รอสักพักก่อนเพราะผมใส่เสื้อสีชมพูแล้วนี่มึงใส่สีแดง
ฟุกกี้ขี้คาดานะครับ เราจะไปที่ไอ้ตรง เดี๋ยวทุกคนได้รู้อ่ะมันคือหมู่บ้านอะไรสักอย่างนะครับให้เราไปฟื้นความทรงจำก็ได้เตรียมอะไรนะอุปกรณ์นะครับก็คือพวกหินพวกอะไรที่เก็บได้ตามทางนะครับก็คือ
รู้สึกว่าแถวๆนี้มีกิ่งไม้
จะ speedrun กันเลยไหมเนี่ย
เอาง่ายก็คือรูทของตามทางนั่นเราจะเดินไปที่นู่นกันก็คือ เดินช้อปปิ้งนะคืออยู่ในป่าอเมซอนก็คืออยู่เป็นบ้านตัว
เออดิขอเตรียมของหาจีจี้ก่อน
มี
มึงรีบ
เองเลย
รอบๆแถวนั้น
ไปไหนวะ
มันมีรอบๆแถวนั้นเต็มเลยนะ
เอาวัดไม้กูหายหมดเลย
เฮ้ยรองเท้า
เอามึงอยู่นี่ แต่ทำไมไม้ในตัวเอาไม่ของในตัวกูหายหมดเลยวะ
อ๋อมึงไม่ได้เต็มมั้งไม่เป็นไรหรอกของนิดเดียวเอง
มันมีปัญหาทางอินเทอร์เน็ตเล็กน้อยนะคือไอ้ฟุกมันหลุดไปเมื่อกี้ตอนนี้เรากำลังจะไปที่หมู่บ้านเริ่มต้นนี่คือหมู่บ้าน
โอ้ มีการซื้อได้อยู่
ไม่ได้แล้วเนาะ
แรก
ไปเนี่ยไปหมู่บ้านกินกล้วยไหมพวก พวกให้กล้วย ไปแดก
ได้ อะไรนี่มึงให้กูคุยกับใคร ฮัลโหล
และหลังจากนั้นผมก็ได้สมุดแผนที่และก็วิธี
เป็นโรคมะเร็ง
การทำยาในการฟื้นความทรงจำนะครับก็คือต้องมาเก็บเอาจากตรงนี้นะ
เนี่ย คือต้นมาอยู่ตรงนี้นะเว้ยเดี๋ยวเราค่อย
ส่วนหม้อก็อยู่ทางด้านนู้นเองนะครับผม
ทำเว้ย
ได้มีดกระดูกละ พวกเรามาแมงมุมนะแถวนั้นอ่ะ
มันเก็บแมงมุมได้นี่
มันจะกินเหรอ แมงมุมมันปิ้งไม่ได้หรือเปล่าต้องตากแดดเอา
แมงมุมตากแห้ง
ไป speedrun กันเถอะ เดี๋ยวไปหาก้อนหินมาทำขวานกัน
ในน้ำมีปลาในนามีต้น
ลองนอนกลางน้ำดูอีกทีดู กูอยากทดสอบ
ฮะ
ว่ามันเป็นเรื่องจริงหรือเปล่า
คนบ้าอะไรจะไปนอนในน้ำแค่คิดก็โง่แล้วอย่าไปหาทำนะฮะไอ้พวกนี้มัน อยู่ดีก็ไปอยากไปลองนอนในน้ำ ทำไปทำไมอะ
ไอ้เหี้ยปลาปิรันย่ามันจะกินกูไหมเนี่ย
มันกินเว้ย
ไม่เห็นจะมีอะไรเลยอ่ะ
กูได้ทุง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 มาแล้วพวก
ในว่าก้อนหิน
เฮ้ย กูเจอปู
ไหนดูซิมันทำอะไรได้บ้าง โอ้
มันกดชิปแล้วก็เอาของไปไว้ตรงช่องคราฟไม่ได้ไร มันต้องลากทีละอัน
เห็ดไม่ทราบชื่อนี่คือมันกินได้ใช่ไหมกินแล้วตายไหมวะ
ตั้งชื่อให้มันดิพวก มันจะได้เป็นของมึงเว้ย
เห็ดโบน
ตั้งว่าขาขวา นี่ขาขวา กูมีเกาะขาซ้ายขาขวาแล้วพวก
มึงเว้ยเดี๋ยวกูขอไปใส่ขาก่อนนะเว้ย
จากนั้นพวกผมได้เตรียมการคราฟชุดเกราะแล้วก็จริงๆก็รอใบไม้มันแห้งจะได้จุดไฟได้ มันจุดไฟไม่ได้สักทีเพราะใบไม้ผมมันไม่ยอมแห้งไงแต่ตอนนี้มันแห้งแล้วเรามาต้มยาสมุนไพรกันเถอะ
บอกฝนตกอ่ะ โอ้ย
ดีแท็กโทรมาเมื่อกี้เกือบหลุดอัด
พวกฝนมันตกเลย
เอาก็ต้องรีบๆทำดิ เอาไอ้เหี้ยไฟกูดับ
พวกคบเพลิงทำไงวะ
เอาก็ไม้เชือกไงไม้เชือกไง
ลืมไหมฮะ
เมื่อ
ไม่ได้ทำนานละ ลอย อ้าวขาดอะไรอ่ะ ขาดทวันนะ
ซาคูบา นี่ซาฮูราซาฮูราอยู่ตรงนี้ มึงเอา
อะไรขาดอะไรอีกอ่ะ
ไอเทมที่ต้องมี
พวกออกดิ
โอ้ no โอ้ยเหี้ยแม่ง มันต้มท่อมมันเลยเป็นแบบนี้ไงอ่ะสีน้ำเขียวๆเหมือนกันเลย
เพลงที่สอง พวก
ไม่วะ
เราตามไอเด็กนี่ไปพวก
เฮ้นู่เข้ามานี่สิ
ทำไมต้องเพลงนี้วะ
หนูผม
ฮัลโหล
จำได้ไหมว่าเรามาที่นี่ได้ยังไง มีอานั่นคุณหรือเปล่า
ซึ่งทุกคนสามารถข้ามโหมดเนื้อเรื่องตรงนี้ไปได้นะก็คือข้ามไปประมาณ9นาที5วินะครับก็คือจะหมดเนื้อเรื่องของตัวนี้ไปนะ
กูเลือกกินเนื้อคนป่าไป
They're extremely weary.
I don't remember anything. You were calling to me. I ran out of the tent and...
ไอ้เหี้ยคนป่าหัวทอง
They have to be.
หัว
ไหนว่าหัวทองคนไหนวะ
โอ้ตุด ไม่ใช่ไม่ใช่คนป่าหัวส้มเฮ้ยคนป่าหัวซีดาน
Mia.
<laughs> ทำไมต้องไถตรงนั้นออกวะ
Maybe it would have been better if I'd just died.
มีอ่ะ
Mia, I...
เฮ้ยอ่ะมันมีแผนที่ให้อ่านด้วยว่ะ
หึ
เดี๋ยวกูถ่ายรูปแผนที่มีแผนที่ให้อ่านด้วย
เอ้ยกูก็อ่านแล้วรอบก่อนอะ
Many tribes were wiped out.
แล้วก่อนที่มึง
อืม
เดินเล่นกูก็กดอ่านมาแต่กูจำไม่ได้ละ
สี่
Chief Kuini went on and
คือไม่มีอะไรแล้วใช่ไหมคือต้องไปคุยกับมีอาต่อ
ใช่
มีอา
แล้วมาดูทรงผมมันเลยไอ้ทรงผมไอ้ทรงหัวแดงอ่ะ
They received a gift from the jungle.
ของผมซีดาน
อืม ว่ามันน่าจะเลี้ยงปลาได้วะข้างบนอะ
ทรงผม ล็อกลี
I assured them about our good intentions.
ตอนที่การล่าอันนี้คือเสียงของใครพูดวะคือ
ไม่รู้
ภาพหลอนเหรอ
They trusted us. Embraced us as their own.
เอ๊ะคนป่าหำตุงเอ๊ะนี่อะไรคนป่าหัวโปกเนี่ย
Secret.
แม่งฮิตเทรนทรงนี้จัดทรงกะลามะพร้าว
Dios mío.
มีอะไรให้เก็บไหมวะ
มันจะเก็บอะไรไปจากความฝันมาพวก
เด็กๆพวกนี้ผมเคยเห็นพวกเขามาก่อน ฉันคิดถึงพวกเขานะฉันคิดถึงพวกเขาอีก
I just wanna...
สมุดบันทึกของมีอา วันนี้ฉันมาถึงหมู่บ้านใช้ความสามารถในการสื่อสารกับพวก ยาบาฮัวคาพวกเขา ทำเหมือนฉันไม่มีตัวตนซึ่งก็ดีกว่าถูกไล่ออกไปฉันต้องทำให้พวกเขาเชื่อใจฉันทำให้เห็นกับนิ้วฉันเหมือนพวกเขา
Mia?
จักย่างเนาะ
Wait!
มีอา
I'm here!
โอ้ไปไปไป
เฮ้ยพวก
มีอา ฮัลโหลไอจีนเจ๊ก
มีอาได้ทักเข้ามาหาเรานะครับ หลังจากที่ เราไม่ได้ติดต่อกันสักระยะหนึ่งก็คือหลังจากที่เรา
ว่ามาจากของหนัก
เอามาละแล้วมึงอ่ะ
หล่นมาในน้ำหรือตกมาในน้ำนะครับ
อยู่หลังมึง
เราได้ มีอาน่ะได้โทรมาหาเราใช่ไหมแล้วเราก็รับไม่ได้เพราะเราหมดสติซะก่อนอะไรประมาณนี้ก็คือตอนนี้เรากำลังจะไปที่
ทำไมกูกดนั่งค้าง
map 2คือผมเรียกพื้นที่ตรงนี้ว่า map 1 นะโซนเนี่ยมันจะมีเขาล้อมรอบแล้วก็จะมีรูให้ไปส่วนรูทางตรงข้ามรูนั้นผมจะเรียกว่า
กูบัก กูยืนไม่ได้
map 2นะโอเคนะเข้าใจตรงกันนะ
แม่งปุ่มบักอีกแล้วมันเป็นอย่างนี้โคตรบ่อยเลยครับ
ชีนุ่งเขาเมอร์นี่สิ
เหลือไหมเหลือไม้ยาวไหม
ผม
Mia!
เหลือ
ขอทำด้วย
Oh, fuck! Battery dead.
อ๋อฟากแบตโหมด
จะพาไปดูของดี
ทุกคนเห็นไหมข้างหน้าน่ะ อันนั้นคือใบพันแผลเว้ยเพิ่งเห็นมาตอนตัดคลิป
อ่า
เพื่อ
อยู่ข้างหน้ากูนี่หว่าไม่เห็นเนี่ยดูดิ
คือตอนนี้กูไม่รอมึงละคือกูมาก่อนมึง
เดินผ่านด้วยเดินเหยียบด้วยด
รอแป๊บทำหอกก่อนู
ความ อ่องของมัน หลังจากเราดื่มอายาวัดก้าเข้าไปแล้วก็จะเปิดเส้นทางใหม่ครับเดินตามผมมาเลยก็คือมาทางนี้ที่มันเป็นรูปหินที่วาดภาพนะก็คือจะไปได้นะ
ฮัลโหลมีอาโง่มัน
You are.
เออมีอาผมดูงูโดนงูตอด
หินเราไปปลาใส่นกได้นะพวกไม่ต้องใช้ธนูเลย
เฮ้ย หินใหญ่อะนะ
หินเล็กเดี๋ยว กดจี้อะพวก
กดจี้เหรอ
เห็นไหมเป้ามันไม่สายด้วย
เออว่ะ ใช่กูอยากได้เหมือนกัน
เอ้ยเจอแล้วพวกกูเจอต้นมะพร้าวพวกนี่ไง
มันมีลูกปะ
มีข้างบน
สองหน่วยพอดีเลยเหมือนไข่เราเลย
หลังจากนั้นผมก็ได้เดินไปกินไปนะครับจนมาเจอกับโรงงานยาเสพติดร้างนะคือที่นี่ไม่ได้เกี่ยวข้องกับมีอาเลยนะแต่ว่าเป็นสถานที่ที่มีคนลักลอบเข้ามานะ
ถึงแล้วเว้ย
ใครจะเอาขวาน มึงจะเอาขวานหรือว่าเอาฉมวกมึงเอาขวานไปเดี๋ยวกูเอาฉมวกเอง
สมวกคืออะไรสมวกคือตรงไหน
โอเคไหม ฉมวกอยู่ตรงท่าเรือไง
พวกตรง อย่าบอกมันสุ่มอ่ะตรงท่าเรือกูไปเห็นไปเล่นอีกตาหนึ่งมันเจอมาเชเต้ฮะ
เหรอ
เออมันสุ่มพวก
เอา ไม่เป็นไรเว้ยแต่กูใช้เครื่องตัดหญ้า
เครื่องตัดหญ้างั้นกูขอหม้อแล้วกันพวก เอาเต็มอีก
เอาไอ้เหี้ยมันไม่เหลืออะไรให้เราแล้วอ่ะ
กูกด save กันแล้วกัน
กระป๋องเปล่า มันเอากระป๋องเปล่าทำอะไรวะ
ไม่รู้เหมือนกันว่ะ
เอ้ยทางนี้ไหมวะ
อะไร จะไปท่าเรือเหรอ
กูมาถูก เออ
ไปได้ไปได้ทางนี้ไปได้อยู่
ตรงไปใช่ปะ
ใช่ใช่
ไอ้เหี้ยจระเข้อาร์ต
ไหน
ไอ้เหี้ยข้างหลังเรา
เดี๋ยวนะมันเป็นป่าอะไรวะเนี่ยทำไมมีจระเข้ นะ
I understand.
มันป่าดิบชื้นแล้วเว้ยตรงนั้น มึงจะเอามันเหรอพวก
ไม่วิ่งมาหากูละหวาด เอาไหมล่ะมึงอยากได้หนังจระเข้ไปทำไหม
ของกูเต็มอ่ะ เอาไหมล่ะ แต่กูว่ามันน่าจะมีเหลือไงถ้ามึงไปยุ่งกับมันอ่ะ ฟุกฟุกฟุกรีบขึ้นมาฟุก
ที่ยังยุ่งกับมันได้แบบนี้วะต้อง
ไอ้เหี้ยคือไงวะอาร์ต
ฟุกฟุกรีบขึ้นมาฟุก ไอ้ฟุก มันไต่ขึ้นมาได้ไหมวะไอ้เชี่ยมันไต่ขึ้นมาได้ด้วยฟุกปะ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 
เหี้ย
ไม่ไต่เป็นตุ๊กแกไม่ไต่เป็นตุ๊กแกเลยนะ
ลองหาเรื่องมาดิ ลองลอง ลองหาเรื่องมาดิอยากเห็นแบบเอาหักหัวชาละวันเนี้ย
มันโคตรเถื่อนเลยตอม
กูได้ต้องมีหอกสักสี่ห้าอันวะ
เฮ้ยมันไม่ตามเรามาแล้วเว้ยแต่ถ้าเราออกล่ะ
โอ้ย จริงๆเราแคมป์ตรงนี้ได้ยาวๆเลยนะ
ไหนเอามา เฮ้ยขวานมาอยู่ตรงนี้อ่ะเห็นปะ
รอบก่อนกูเจอมาเชเต้อะผม
นี่ขวานตรงนี้มึงเอาไปดิ
มึงอย่ากินมั่วซั่วหลายแล้วมึงก็ตายไม่รู้ตัวอีกเนี่ย
ไม่เป็นไรเว้ย คือกูน่ะมีประสบการณ์มาโชคแล้วต่อมึงไม่ต้องห่วงเพื่อน
เดี๋ยวกูเก็บ snack แจ็คก่อนนะฮะ
คือกูนอนละ
กู save ว่ะ
ขยันนอนเนาะไอ้เหี้ยนอนอย่างเดียวนอนไม่ทำเหี้ยอะไรนอนอย่างเดียวเกมเหี้ยนี่
นอนก่อนนอนก่อน
หลับอยู่ หลับอยู่
พวกคนกระเฮ่ <laughs>
ไอ้มันพูดตื่นเลยอะ
แม่งตามกูมาถึงนี่เลยเหรอวะ
มันตามมาจริงๆมึงทำไงวะพวก
เดี๋ยวกูตรวจสอบร่างกายกูก่อน
มันจะขึ้นตรงหลอดเลือดมึงอะถ้ามึงโดนอะไรอะ
คือกูไม่ชอบใส่เกราะ ไม่เว้ยเผื่อกูแบบมีจุดๆตุ่มๆตามตัวเว้ย
I don't know. Let's keep it that way. I shouldn't be here anyway.
โดนปิงดูดขาแล้ว
ไอ้อัดแม่งโดนปิงดูดหำแม่ง
มึงเหรอ
ไหน
เราจะไปต่อเลยไหม
อัดมึงบอกว่า มันปลาได้ใช่ไหม
แต่กูไม่รู้ว่าต้องไปไหนนะ
โอ้ปอลอยหองกูไปละอัดปะมากูนี่
ไปไหนอะ
กูพังประจนภัย
แต่กูไม่รู้ว่าต้องไปไหนนะ
ไม่รู้ กูก็ไม่รู้เหมือนกัน
ตรงนี้เราผ่านมาแล้วผ่านมาแล้วไปตรงนี้เหรอ
อัดไอ้เหี้ยวันนี้ได้กินเนื้อคนป่าแล้วเร็วมึงมา
ตรงข้ามน้ำมาเหรอ
เออเนี่ยสองคนดิมันนั่งจ้องหน้ากันมันแข่งจ้องตากันมึงมาดูดิ
โอ้
โยโร
โอ้
อ๋อ ไอ้กล้วย
แรงก็หมดแรงก็หมดแรงก็หมด
นี่นี่
ลุมมันลุมมัน ลุมมัน
นี่
มันติดหินแล้ว
นี่ นี่ นี่
ตาย
นี่ นี่
กำลังมาฟุกกำลังมาช่วย
แทงควยมัน นี่กูแทงหำอืม
โอ้เอ้ย
อืม เอาไปไหนแล้ว
อ้าวที่ธนูด้วยว่ะแม่ง ฟุกลองแล่ดู
เฮ้ยคมมีดหินอัศนีอัดแม่งโคตรโหดเอาอาวุธมัน
ใช้ชื่ออย่างเท่ใช่ไหม
เออ
หินอัคนิก
เฮ้ยไอ้เหี้ยธนูชนเผ่าเอาอะไรออกดีวะ เอาขวานยักษ์ออกแล้วกันแม่งโง่
โอ้เชี่ยกูแล่เนื้อมากูหนักเลยฟุก
เอาธนูชนเผ่ามา ตอนมึงอ่านดีๆดิเพื่อนมึงเห็นอะไรไหม
เดี๋ยวนะ เอออืม
เนื้อมนุษย์สุก
<laughs>
อ่านเลยเนี่ยให้มึงกินเนี่ย อ่านเลยนี่ เอาไว้อัด เอาเหี้ยอันนี้เนื้อมนุษย์ดิบ
มึงวาง
อันนี้อัด
พวกมึงแล่มาครบสองตัวยัง
อย่างมั้ง
เดี๋ยวกูเอากลับไปหาอีกคนก่อนมันยังไม่อิ่มเลย
Kidding me?
โอ้โหยังไม่อิ่มด้วย
เนื้อมนุษย์สุกไอ้เหี้ย มันทำ pickaxe ยังไงอ่ะ
อ่าเอามึงคาบหินมีดหินอ่ะ มีดหินทำ pickaxe ได้
เออ งั้นเราไปอันนี้ไหมไปถ้ำตอนนั้นอ่ะแล้วก็ไปขุดเหล็กกัน
มันไม่ใช่เหล็กอ่ะมันเป็นหินอะ
แต่ว่ามันจะหลอมเหล็กยังไงวะ
มันเป็นหินอัคนีมากกว่ามั้งไม่รู้อ่ะ เดี๋ยวทาวันกันเดี๋ยวจะ
ตรงนี้กูจำได้เว้ยอ่ะ ตรงนี้มันจุดเริ่มต้นเราหรือเปล่า
ไอ้ตรงบ่อน้ำอะล่ะ
เฮ้ยกูเจอกระป๋อม
กระป๋อม
บ่อน้ำไม่
แผนที่ใหม่
จะพาเราไปไหนวะ
อ๋อฟุกมันเข้าถ้ำตัวนี้ได้ฟุก
ไหนมันก็จะพังละอืม
อืมเสียงยังวะ
อืม
มึงขุดหินจนตัวแตกเลยเหรอฟุก
อืม กูไม่ได้ตด
ทำไมเรื่องเกินไป
มันทำ pickaxe ยังไงวะ
นี่อย่าบอกกูได้เหล็กมาแล้วแต่กูไม่รู้ตัวเอ้ยได้มาแล้วนี่หว่า
กิ่งไม้กิ่งไม้แล้วก็อะไรวะ
หืม
หิน
มามาพัน
ทำไมเสียงตดกูไพเราะแบบนี้วะ
แล้วมึงก็มุดอยู่นะ
เฮียอาจกูเป็นสุขภาพกูเป็นสุขภาพจิตเว้ย
พวกมึงต้องกินอาหารที่สุกๆเว้ยแล้วมันก็เพิ่มเอง
ไอ้แค่กินเนื้อดิบเมื่อกี้เนี่ย สุขภาพจิตกูลดโคตรเยอะเลย-35
มึงไปกินอะไรดิบ
ไม่กินเนื้อคนป่า
ๆเนื้อคนป่าด้วย
ไม่ง-35
<laughs> อย่าบอกมึงได้ยินเสียงหลอนละ
เออ การที่ว่ายน้ำมันทำให้คลายเครียดไหมวะ มันดับฟืนยังไงวะ
โอ้มีคนป่าว่ะ เดี๋ยวกูจะล่าเนื้อมาให้มึงกินอีกเว้ย เฮ้ยฟุกกูตาย เดี๋ยวกูไปหาผักกินก่อนฟุกไม่ไหวละตอนนี้ร่างกายรู้สึก ขาดโปรตีน ขาดผัก
อ่ะจากนั้นผมก็ได้ทำที่พักนะเอาใบปาล์มมาใส่ตรงนี้ก็คือทำเป็นเครื่องเพลิงปะ ไม่รู้เหมือนกันนะเอาไว้กันพวก ฝน กองไฟเราจะได้ไม่ดับ นี่ผมก็จะทำการจุดไฟนะครับเอาเส้นใยมาถูๆๆๆนะครับเพื่อให้ไฟมันติดนะเอามือปั่นอย่างนี้เลย หลังจากนั้นเราก็จะ ได้ทำการจุดไฟ ตอนนี้ไฟก็ติดแล้วจากนั้นผมก็ได้มาทำการ ทำกับดักหินแล้วก็เตาอิฐโคลนจากนั้นก็ทำเตาเหล็กนะ
เอาแบบนี้เหรอ
มันให้ใส่แล้วเข้าไปถ่านเหรอ
ถ่านเนาะ
หรือใส่แร่ก่อน
เออว่ะจริงด้วย กูมีถ่านอยู่
กูลองใส่แร่ดิ ไหนแร่วะ เอานี่ไง ใส่แรงข้างล่างใส่ไปละ
เอามือใส่เหรอ
อันนี้คือเผาหรือยังวะ อ๋ออันนี้มันบอกให้จุดไฟไปให้มึงปั่นไฟอะ
ไหนวะตรงไหน
เนี่ยมันบอกให้ปั่นไฟแล้วเอาอันนี้จุดไม่ได้เหรอ
เสร็จละ จูจุดแล้วเนี่ย ทำอะไรต่อวะ
ใช้มันบอกให้ใช้เครื่องมือสร้างไฟไง
กูสร้างแล้วอันนี้กูรออยู่เนี่ย
อันนี้ไงมันกำลังเผากำลังเผา มันกำลังโหลดนะ
นี่อ่ะกูแค่รอน้ำมันเต็มเว้ย
พวกขี้มึงเหรอเนี่ยพวก
เราจะมีน้ำสะอาดกิน ฮะ
นี่ก้อนขี้มึงเหรอ
<laughs> ตอนขี้กูเองเว้ย อะไรของมึงเนี่ยอัด หัวพื้นไม่ช่างซื่อเอาไปต้มได้ไหมอ่ะ
เก็บไว้ปลูก
เอาเฮียต้มได้วะ เอากูต้มแล้ว
แล้ว
<laughs> มึงรอบนี้มึงกินนะเว้ย
กูไม่รู้จะเป็นยังไงอ่ะมึงกินเองกันเอาไปพวกแบ่งกัน
เนื้อมนุษย์เหรอ
ไม่ไอใบพันแผล
เฮ้ยอัดเดี๋ยวกูกินให้มึงดูเว้ย เฮ้ย50คาร์โบไฮเดรตอัด
50คาโบป่ะ คาโบอันไหนวะ
เออ ก็สีเหลืองไง
ล่ะ ของคาทำไมมีแต่ของคาโบวะ อุ้ย
แล้วไขมันกูล่ะ ถ้ากูปาไปแล้วมึงตามกูไหมอัด
ปาไปมึงก็ไม่มีอาวุธใช้ดิวูฟุกกี่หลังเนี่ยมึงส่องก่อน อุ้ยไม่เยอะไม่เยอะฟุกน่าจะไหวอยู่มั้ง
เหรอกูมีหอกสองอันเว้ยกูขอปาไปก่อนได้ปะ
เออ มึงสองอันเหรอ ขอปาหินใส่หัวมันดิฟุก
เออ ข้างนอกก็มีนะ หรือว่ามันอยู่ข้างในหมดเลย
ฟุกเอานะกูจะปาหินแล้วนะ
เดี๋ยวเรากูเล็งก่อน
เรียบร้อยฟุกเรียบร้อยไปหามุมเล่นไปหามุมเล่น
เอ้ยกูปา
กูรอเล่นพร้อมมึง พวกมันยิงธนูไปเอาเดี๋ยวกูไปยิงเอาตัวยิงธนูอ่ะ ฟุกไหวไหม เอ้ากูตีมันไม่เข้าเลยอ่ะ
ไอ้เหี้ยกูโดนมันลุมสอง ไอ้เหี้ย
คนป่าดูทรงแล้วแม่งแพ้ลูกธนูแน่เลยอะ อันนี้ตายยังอ่ะ
ไปแล้ว
พวกหลังมึงอ่ะตรงนู้นอ่ะ มีลูกธนูแล้วสู้ง่ายขึ้นเยอะเลยว่ะพุก มีลูกธนูมันชิวขนาดนี้เลยเหรอวะพุก
ใช่แล้วเว้ยคือกูก็จะได้ธนูใหม่แล้วเว้ย ไอ้เหี้ยธนูปักตูดมันไอ้เหี้ย
ไอ้ยพุกเรามาส่องอันนี้กันดีกว่าพุกมีไหมมีตัวไหมมีตัวที่มันมีอันนั้นไหม
เฮ้ยไอ้นี่ไงลงเพเลยอ่ะ
<laughs> มันแหลมจังวะพุก มันแหลมจังวะ
เฮ้ยมันแหลมจังอ่ะ
ไปหาดูตัวอื่นดิมีไหม
อ่ะหลังจากเราสู้กับคนป่าเสร็จนะผมกับไอ้ฟุกก็ได้แยกย้ายกันครับก็ว่ามันน่าจะดึกแล้วนะตอนนี้ก็จำไม่ได้ว่ามันดึกหรือเปล่าเนาะแต่ตอนนี้ก็คือคลิปหนึ่งผมจะตัดค่อนข้างนานนะ เพราะว่าคลิปเนี้ย รู้ไหมว่านี่5ชั่วโมงมันตัดเหลือ22นาที23นาทีเหลือ25มั้งประมาณนั้นแหละ คือมัน คลิปมันนานมากแล้วแล้วคลิปหลังจากเนี้ย คลิป60ชั่วโมงอ่ะกว่าผมจะตัดเสร็จอ่ะผมดองคลิปไว้ค่อนข้างเยอะนะก็คือมีคลิปให้ทุกคนดูแล้วล่ะแต่ว่ายังไม่ได้ตัดเฉยๆเพราะว่าติดแก้ทรงแก้สอบนะ แต่ช่วงนี้ก็น่าจะเริ่มกลับมาว่างแล้วเดี๋ยวก็จะตัดเรื่อยๆเนาะ เดี๋ยวจะเลิกรีบลงบ่อยๆขึ้นแหละน่าจะสักประมาณ ครึ่งเดือนทีนึง <laughs> อะไรประมาณนั้นนะตัดทีละนิดตัดทีละวันละ5นาทีอะไรเงี้ยทุกคน5นาทีไม่ใช่ตัดอยู่5นาทีนะหมายถึงตัดคลิปให้มันได้5นาทีอะ ถ้าคนเคยตัดคลิปจะรู้นะว่า5นาทีกว่าจะตัดเสร็จได้นานนะ เนี่ยผมก็จริงๆผมก็ยังตัดไม่เสร็จนะเนี่ยตอนที่ผมพากย์เนี่ยคือยังไม่ได้ใส่ sound effect ยังไม่ได้ใส่เพลงไม่ใส่เลยก็คือตัดเสร็จแค่คลิปนะ เอาเป็นว่าอย่าลืมกดไลค์ให้ด้วยนะครับทุกคนถ้าชอบก็ นะโอเคแค่นี้ไปแล้ว